เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินนะผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ พื้นที่เหลือเยอะครับกว้างขวางมีบ้านหนึ่งหลังน้ำไฟสะดวกมีเพื่อนบ้าน ติดถนนนะครับถนนคอนกรีตราคาไม่แพงด้วยนะครับแปลงนี้ 370,000 บาทนั่นเองบ้านพร้อมที่ดิน 370,000 บาทนะครับ ตามวงกลมตามรูปนั่นเลยทำเลดีนะครับไม่แออัดไม่วุ่นวายไม่ติดใครด้วยครับ มีถนน3ด้านอีกด้านหนึ่งก็เป็น พื้นที่ว่างเป็นสวนเป็นต้นไม้นะครับ ใกล้วัดใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าไม่ติดใครครับ ไม่วุ่นวายกับใครดีครับ พื้นที่ดิน57ตารางวาแต่พื้นที่เหลือรอบบ้านเลยกว้างขวาง มีที่เหลือไว้ปลูกต้นไม้ผลไม้ ทำสนามหญ้าจัดสวนกันได้มีรั้วอาณาเขตชัดเจน เหมาะอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจเปิดร้านค้าร้านขายของก็ได้อยู่ในหมู่บ้านนะครับน้ำปั่นชาไข่มุกขายก๋วยเตี๋ยวก็ได้ ตัวบ้านกันสภาพดีนะครับ ว่าเป็นไม้สานข้างฝาติดวอลเปเปอร์ โอเคนะครับปัดกวาดเข้าอยู่ได้เลย 370,000 บาทนั่นเองพร้อมโอนให้ด้วยครับราคานี้เจ้าของโอนให้ด้วยครับ สวยๆถูกๆทำเลดีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าไว้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ แปลงนี้อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายอยู่ในอำเภอเมืองนะครับ ใกล้ตลาด เดินทางสะดวกครับราคาไม่แพงเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมจะนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อโดยตรงได้เลยครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ